พูดถึงแก๊งนี้
เรา แก๊งเขาเรียกชื่อแก๊งว่าอะไรนะ
แก๊งอสรพิษ
แก๊งอสรพิษนะครับมีสมาชิกก็คือหนุ่มกันหนุ่มริทและก็หนุ่มโตโน่ สามคนรวมตัวกันเป็นอสรพิษเพราะว่าทั้งสามคนเนี่ยชอบแบบเหมือนกับแบบพูดถึงกัน อย่างน่ารัก
แบบหยิกแก้มยอไง
ดูเหมือนจะหยิกแรงมากด้วยนะ
กัดจิกกัดจิกเล็กๆนะคะอะ
ดูแบบแง่ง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 กันนะครับก็ เราเคยไปถามทั้งสามคนมาว่า รวมกันปุ๊บอยากจะให้อีกคนนึงเนี่ยเป็นผลไม้อะไรแต่ละชนิดอย่างนู้นอย่างนี้นะครับก็คือเคยไปถามมาแล้วเนี่ยกันอยากจะให้ริทเป็น
ค่ะ
มะนาว
มะนาวเน่า
เน่า ไม่ใช่มะนาวธรรมดาเป็นมะนาวเน่า
ส่วนโตโน่นะคะอยากให้ริทเป็นราสเบอร์รี่
เพราะว่าเขาบอกว่าดูแบบดูเป็นอินเตอร์
อ๋อเหรอ
สำเนียงการพูดเนี่ยไม่มีความเป็น ชาวภูทรเลย นะครับอันนี้ก็ เขาก็แบบจ๊ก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 กันเล่นอย่างนี้คราวนี้เราก็เลยไปถามริทกลับ ถามริทกลับว่าคราวนี้เนี่ยอยากจะให้ อีกสองคนเนี่ยเขา
คือเราไปถามริทไง
คือไม่ได้ถามว่าอะไร
เราไปถามริทไงว่าริทเนี่ยเขาจะรู้สึกไงเมื่อสองคนนะคะพูดถึงริท
ชอบที่ขวดไป
เอาเป็นว่าเรามีคลิปให้ดูนะถึง3คนเลย3เวอร์ชันแต่ละคนจะพูดถึงไงไปดูค่ะ
มะนาวเน่าครับ
มะนาวเน่าครับ
นี่พูดตรงๆนะคำว่ามะนาวเน่าเนี่ยต้องให้กัน เพราะว่ากันมันเป็นคนไม่ค่อยอาบน้ำจริงๆนะครับไปสังเกตขี้ไคลตามตัวมันเลยนะครับเต็มไปหมด เผาเพื่อนเผาเพื่อน
เผาเพื่อน
นะครับกันนั่นแหละเป็นคนในบรรดา3คนนะครับกันลิพิโตโน่กันเป็นคนที่ไม่ชอบอาบน้ำมากที่สุดนะครับเป็นคนสกปรกซกมกที่สุดเล็บไม่ค่อยตัดด้วยนะครับไม่เชื่อลองดูนะครับ
นี่คงจะเป็นราสเบอร์รี่ครับว่าเขามีความที่ทันสมัย ครับเป็นคนที่ทันสมัยในตัวเองแล้วก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะไฮเทค นะครับถึงแม้ว่ารูปร่างของเขาจะเตี้ยมอต้อเตี้ยมอต้อ
เตี้ยมอต้อ
นะครับแล้วก็สำเนียงบ้านนอก
ก็ ถ้าลิศเป็นราสเบอร์รี่พี่โตโน่ก็เป็นราสเบอร์รี่เหมือนกับลิศ
อู้
ก็ไม่เกินกันอ่ะสองคนก็อยู่บ้านด้วยกันอ่ะภาษา เราต้นกำเนิดมาจากภาษาอีสานนะครับเพราะฉะนั้นจะให้สำเนียงอินเตอร์เลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับมันก็เลยจะออกมาทาง อีสานนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลิศเป็นราสเบอร์รี่พี่โตโน่ก็ต้องเป็นราสเบอร์รี่ บ้านนอกคือกันบ้านนอกคือกัน
บ้านนอกคือกัน
ชอบที่พูดว่าไม่ได้บอกว่าบ้านนอกเหมือนกันแต่พูดว่าบ้านนอกคือกัน
ใช่แต่ว่าสำเนียงริทจะออกตลอดเวลาแต่ว่ามันเป็น accent ของเขาซึ่งมันเป็นความน่ารักอ่ะ
ทำอะไรก็ดีไปหมด
น่ารักออกเคยเจอแล้วแบบริทน่ารักอ่ะ
นะครับ แต่ตอนนี้ใครที่ดูคลิปแล้วนะครับอย่าไปเดินตามกันแล้วถูขี้ไคลนะครับ <laughs> นะครับพูดตรงๆนะครับบอกว่าไปถูได้เลยไปดูได้เลยเนี่ยขี้ไคลมันติดเต็มตัวเลยโอ้โหโถ
การเป็นคนแบบนี้หรือว่ามันเป็นเคล็ดลับความหล่อความมีผิวสีเข้ม smart แบบกัน
ไม่จริงไม่จริงพี่เห็นตรงเนี้ยตรงหน้าสตูของทูมิวสิกของเราเนี่ยก่อนเลี้ยวมามีวัดใหม่ช่องลมมีป้ายรถเมล์อยู่มีคนไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ทำตัวเหมือนกันเลยแต่ดูท ทางแบบไม่น่าจะเป็นเสน่ห์ล่ะพี่ว่า
ไม่แต่แบบมันอาจจะเป็นแบบเทคนิคของกันก็ได้พี่โจไงลองขัดดูจริงๆอาจจะขาวก็ได้นะ มันอาจจะมีความขาวซ่อนอยู่ภายในผิวสีนี้ไงเพราะว่าพี่โจบ้านก็ไม่ค่อยมีน้ำเข้านี่ก็เลยไม่ได้อาบน้ำ
นี่เธอนอกจากจะว่าชาติพันธุ์ของฉันยังว่าพื้น ถิ่นกำเนิดด้วยเหรอ ที่พักอาศัยด้วยเหรอเนี่ย ฉันรู้ไหมที่อยู่ที่ไหน
ที่ไหน
สีลม
เหรอ
พี่อยู่สีลม
เหรอ
อยู่ในท่อ
น่าว่าแล้ว
พี่ไหลแบบตุ๊กตุ๊กตุ๊กมีเขาหนวด
แต่คือพี่โจกับกันก็จะต่างกันนะคะอ่ะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่อันแรกแต่ว่าเป็นแบบการหยิกแกมหยอกกันนิดนึงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีสาระขึ้นมานิดนึงแล้วกันเพราะว่าเราไปอย่างที่รู้ว่าริทเนี่ยเขากำลังจะไปศึกษาต่อในฐานะคุณหมอในอนาคตนะคะเราเลยไปถามว่า
แพทยศาสตร์
เพื่อนซีอย่างสองคนอย่างกันแล้วก็โน่เนี่ยว่าเขาเนี่ยอยากให้ริทเป็นคุณหมออะไร
อยากจะให้ริทเป็นหมออะไรนะไปดูโอ้โหตายตายตายไปดู
เป็นหมอตามใจเราเดี๋ยวปะ
โอ้ยตาย
เรียนหมออยากให้เขาเรียนหมอทางด้านไหนเป็นพิเศษนะ
ครับ อยากให้เรียนหมอด้านไหนนะครับ หมอด้านผิวหนังครับ เพราะว่ารักษาตัวเองก่อนรักษาตัวเองก่อน
รักษาตัวเองก่อน
กลัวว่าตัวเองจะเป็นโรคกากเกลื้อนนะครับนะฮะเราเล่นก็จริงๆแล้ว ด้านไหนก็ได้แต่ว่าเอาที่แบบรวยๆแล้วกันจะได้มาเลี้ยงเพื่อนนะครับ มารักษาเพื่อนด้วยนะครับ แต่ว่าการเป็นคนหนึ่งแหละที่จะไม่รักษากับฤทธิ์นะครับเพราะฤทธิ์เนี่ยไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้
ไว้ใจไม่ได้
วันหนึ่งมันผ่าตัดผมขึ้นมาเนี่ยลืมมันใจไว้ในท้องผมทำไงครับ ยุ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้น รักษาเขาเป็นไปแต่ผมไม่รักษากับฤทธิ์แน่นอน
ผมก็อยากจะให้ ริทเรียนหมอผิวหนังเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ใช่รักษาริทนะครับรักษาผิวหนังกันครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ครับเพราะว่านี่คือความจริงเลย คือความจริงเลยเพราะว่า ตั้งแต่ต้นคอไปจนถึงกลางหลังเนี่ย หลายคนอาจคิดว่าเป็นรอยสักไม่ใช่ครับคือเกลื่อนคือเกลื่อน
คือเกลื่อน
ก็คืออยากจะให้ริทช่วยกันตรงนี้หน่อยเพราะว่า ยิ่งริทเรียนจบเร็วเท่าไหร่ริทก็จะช่วยเพื่อนได้เร็วเท่านั้นดังนั้นริทต้องสู้ๆนะริทตั้งใจเรียนมาช่วยกันมัน ครับ
เขาดูรักกันแต่สามคนเนี้ย
ผมว่าพังแล้วล่ะการพังแล้วล่ะ นายหมดแล้วล่ะ
สงสารกันอะกันเขาพูดสาแบบพูดแบบนิ่มๆเรื่อยๆมาเรียงๆ
หลังจากนี้นะครับกันจะไม่รับละครหรือว่าละครเวทีหรือว่าหนังอะไรก็ตามที่ต้องถอดเสื้ออีกแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าใครก็ตามจะต้องจับจ้องหลังของกัน
บ้า
แล้วก็คือถ้าเกิดพี่บอย <laughs> ก็จะมีการซูมเข้าไปที่หลังวึบนี่ให้แฟนคลับหายสงสัยกันเลย
แต่ว่าสองหนุ่มนะคะบอกว่าริทน่าจะไปเป็นหมอผิวหนังเราไปถามริทกันซิว่าริทเนี่ยเขาอยากจะเป็นหมออะไร
พี่โตโน่ด้วยอีกอย่างหนึ่งว่าการควรจะเป็นมะนาวเน่าเพราะว่าการสกปรกการไม่อาบน้ำและการไม่ตัดเล็บนะครับจริงๆของกันเนี่ยไม่ต้องใช้หมอหรอกนะครับคือก็แค่การอาบน้ำทุกวันการตัดเล็บการเอาขี้ไคลออกแล้วก็ถูซอกเล็บทุกวันอย่างเงี้ยไม่ต้องไปหาหมอก็ได้กันไม่ต้องพึ่งฤทธิ์ก็ได้กันก็จะสะอาดได้ด้วยตัวของกันเองด้วยตัวของกันเองด้วยตัวของกันเอง
สรุปว่า <laughs> คือ ริทก็ยังไม่จบกับเรื่องของกัน
ใช่ยังไม่จบยัง
ยังไม่จบ
คือเรียกว่าแค้นกันยันลูกบวช
<laughs>
นะครับก็แต่จริงๆเขาก็ ตัวริทเองเขาบอกว่าอยากเป็นหมอผิวหนังเหมือนกันแล้วก็แนะนำกันว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับก็อย่าลืมไปขัดตามซวกเล็บ
ช่วงเลย
ซวกเล็บนะครับเมื่อกี
เป็นสำเนียงของริท้
ผมโอ้โหผมฟังแล้วเฮ้ยโหได้ใช่เลยได้ สำนึกรักบ้านเกิด
แต่ว่าเชื่อว่าถ้าริทเป็นคุณหมอเนี่ยคงจะต้องแบบว่ามีกันต่อคิวกันยาวตลอดเวลาแน่นอน
ใช่หนูเป็นเกลื่อนค่ะหนูเป็นเกลื่อนค่ะ
พอดีว่าแบบว่าเนี่ยค่ะตรงนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะคุณหมอริทอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตายแล้วอยากจะคิดนะคะ